เป็นไส้ติ่งอักเสบค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วกลับมาทำงานแล้ว ยังต้องระวังพวกเรื่องอาหารการกิน แล้วก็การแบบออกกำลังกายหนักหรือยกของหนักอะไรเงี้ยก็คือจะยังไม่ได้ค่ะ ก็ไปอยู่มาทั้งหมด 2 คืนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะคือก็มีทั้งคนมาเยี่ยมหรือว่าคนที่ไม่มาก็มีแบบส่งไลน์มาให้กำลังใจแฟนคลับก็ส่งกระเช้าส่งของโดบมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ก็มีคนมาเยี่ยมหลายคนเลยค่ะ แต่ว่าคือตอนที่อยู่โรงพยาบาลเราก็แบบนอนค่อนข้างจะทั้งวันเลยก็มีคุณแม่จะเฝ้าอยู่ข้างเตียงตลอดเขาจะบอกว่าแบบมีใครมาเยี่ยมบ้างพี่เวียร์ก็มีมาเยี่ยมค่ะมีมาเยี่ยมแต่ว่าไม่ได้เจอกันเพราะว่าแบบมาตอนหลังพอดีไม่มีค่ะก็มาเยี่ยมเนี่ยแหละหนูว่าก็แค่มาเยี่ยมก็ถือว่าไอ้นี่แล้วแหละก็ส่งข้อความไปขอบคุณแล้วล่ะค่ะก็พี่เวียเป็นพี่ที่น่ารักก็คอยเป็นห่วงคอยแบบคอยให้คำปรึกษาให้กำลังใจตลอดก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะตอนนี้เบลยังไม่ได้คิดเรื่องนี้อะค่ะมันยังไม่พร้อมด้วยเรามีภาระเยอะมีเรียนโทอีกละคร2เรื่องยาวน่าจะถึงปีหน้าเลยอะค่ะ ไม่ได้ถึงขั้นปิดตัวเองหรอกเพียงแต่ว่าถ้าใครที่อยากเข้ามาก็ต้องใช้เวลานิดนึงต้องรอเราพอทำงานเรียนจบหรือว่าดูแลครอบครัวให้มั่นคงก่อนนะคะตอนที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ เขาเจออยู่ฝ่ายเดียวนะเราหลับเปล่าค่ะไม่ได้มาคุยค่ะคุณแม่บอกค่ะทำงานยังไม่ถึงขั้นเต็มร้อยเพราะว่ายังเคลื่อนไหวร่างกายไม่หนักมากยกของหนักนี่ห้ามเลยออกกำลังกายหนักก็ยังห้ามอยู่ก็ยังน้อยๆอยู่เลยอดออกกำลังกายเนี่ยน่าจะประมาณเดือนนึงอะค่ะเรื่องทำบุญหรือเปล่าคะก็อันนี้จะบอกว่าบอกทางนี้เลยว่าไม่ใช่เราเพราะว่าถ้าเป็นช่องทางของเราโดยตรงเนี่ยจะมี Instagram อย่างเดียวแล้วก็มี Facebook ที่เป็นของแฟนคลับชื่อ VR Bella Club มี2ช่องทางเท่านั้นค่ะนอกนั้นไม่ใช่ของเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องแบบเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนระวังไม่ว่าจะเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เช็คดูให้แน่ใจก่อนค่ะแต่ว่าคือทางเบลเนี่ยกำลังจะมีงานบุญเหมือนกันถ้ามีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกที ไม่ได้ดำเนินการค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้เหมือนยังไม่ได้ทำธุรกรรมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะเพียงแต่ว่าก็เตือนกันไว้ให้ทุกคนระวัง คือเราทราบมาแค่คนเดียวค่ะที่ไม่ได้ถึงขั้นสร้างความเสียหายกับเราหรอกค่ะต้องควรระวังอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมิจฉาชีพมันก็เยอะค่ะอันนี้เบลมีได้คุยกับผู้ใหญ่ทางช่องแล้วก็ได้คุยกับพี่จ๋าบ้างแล้วค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้ลงรายละเอียดกันมากมายเพราะว่าคือตอนนี้เบลยังมีละคร2เรื่องคือวิมานเมขลากับประดิวรัดาค่ะที่ยังถ่ายไม่จบก็อันนี้เป็นให้ทางช่องหรือทางผู้ใหญ่ทางค่ายออกมาพูดน่าจะชัดเจนกว่าก็ไม่ค่ะเพราะว่าคือการงานละครเราให้ทางผู้ใหญ่ทางช่องเป็นคนตัดสิน